จมูกเป็นส่วนที่ยื่นออกมาตรงกึ่งกลางใบหน้า มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม มีหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศและกรองฝุ่นละออง
หลอดลมเป็นส่วนที่ต่อจากหลอดเสียงมีลักษณะเป็นหลอดยาว ทำหน้าที่ทางผ่านของอากาศจากจมูกไปสู่ปอด
ปอดเป็นส่วนที่ต่อจากหลอดลมมีลักษณะคล้ายกรวยฟอกน้ำ มีสองข้าง มีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส โดยนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่เลือด
ถุงลมปอดเป็นส่วนที่อยู่ในปอด มีลักษณะเป็นเม็ดฟองน้ำเล็กๆ มีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์